ใครที่มีปัญหากับระบบย่อยอาหารกันบ้างครับ กินเนื้อสัตว์ทีไรก็แน่นท้อง ย่อยช้า บางทีถึงขั้นเป็นกรดไหลย้อน พอเป็นบ่อยๆ มันก็เลยทำให้เราไม่ค่อยอยากกินอาหาร กินได้นิดเดียว สุดท้ายร่างกายก็ได้โปรตีนน้อยเกินไป ฟื้นตัวก็ยาก กล้ามเนื้อก็หายแบบไม่รู้ตัวด้วย จริง ๆ แล้วโปรตีนคือสารอาหารที่ร่างกายต้องการใช้ทุกวัน ทั้งซ่อมแซมฟื้นฟู และสร้างกล้ามเนื้อ แต่ถ้าร่างกายเราย่อยไม่ดี ดูดซึมได้ไม่เต็มที่ มันก็เหมือนเสียของ ตรงนี้แหละที่เวย์โปรตีนแบบ hydrolyzed whey protein เข้ามาช่วยได้ดี เพราะเขาเอาเวย์โปรตีนไปย่อยล่วงหน้ามาให้แล้วในระดับโมเลกุลที่มันเล็กมากๆ ทำให้ร่างกายดูดซึมได้ไวมากๆ ย่อยง่าย ไม่หนักท้อง ไม่กระตุ้นกรด คนที่เป็นกรดไหลย้อนกินได้สบายกว่าแบบอื่นด้วย และที่สำคัญโปรตีนสูงมากถึง สามสิบ กรัมบวก ที่ช่วยลดอาการล้าและฟื้นตัวได้เร็วขึ้นครับ เพราะงั้นถ้าคุณเป็นคนที่กินเนื้อสัตว์ได้น้อย ระบบย่อยไม่ดี หรือเจอปัญหากรดไหลย้อน เวย์ hydrolyzed คือคำตอบที่ใช่ที่สุดครับ ถ้าสนใจอยากลองเอาไปทาน สินค้าอยู่ตะกร้าหน้าช่องนะครับ